นี่ครับผม มีติดแล้วนะครับ ไปดูกันว่าเป็นปลาอะไร โอ้โห เจ๋วเลยครับ นี่นะ มา หลบ หลบเอาหน่อยแล้ว นี่ โอ้
สงสัย <laughs> สงสัย ช่วยพ่อแล้วลูก
ฮึบ โอ้ย นี่ สุดยอดครับผม ตัวนี้น่าจะมี 3 กิโลขึ้นนะครับ โอ้โห ข้าวเหลืองเราพ่อหน่อยแล้ว ไปหมด
อุ๊ย